สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับแห่งหนึ่งจะมาดูถึงความใส่ใจของผู้คนกัน ของญี่ปุ่นเขามีความใส่ใจอะไรที่แตกต่างกัน มันคืออะไรนี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะมันคืออะไรผมชี้ให้เพื่อนดูนะฮะหนึ่งสองสามเห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ไหมนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรเพื่อนๆลองเดาดูนะฮะนี่คือห้องน้ำธรรมดา นี่คือห้องน้ำของ Family และนี่ก็คือที่เปลี่ยนผ้าอ้อมธรรมดา แล้วอันนี้คืออะไรเพื่อนๆเดาถูกไหมมันคืออะไร Restroom for assistant dog assistance dog มันคืออะไรเพื่อนๆเดาถูกไหมเดาถูกไหมมันคืออะไร แปลเป็นไทยคืออะไรไหมฮะแปลเป็นไทยคือ ห้องน้ำสำหรับสุนัขช่วยเหลือคนพิการ ห้องน้ำสำหรับช่วยเหลือคนพิการเป็นยังไง แล้วคนพิการเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องธรรมดา แต่สุนัขจะต้องมีห้องน้ำด้วยเหรอเพื่อนๆธรรมดาห้องน้ำสุนัขก็คือแถวเสา <laughs> ยืนฉี่แถวเสา หรือนะฮะยืนแค่ตรงสนามหญ้าก็โอเคเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเพื่อนๆห้องน้ำสุนัขสุนัขยังต้องมีห้องน้ำเหรอเดี๋ยวจะไปดูกันห้องน้ำมีสุนัขต้องมีห้องน้ำแล้วสุนัขมันเข้าไปในห้องน้ำแล้วมันทำอย่างไรของมันน่ะ มันทำอะไรเพื่อนๆเขาใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวไปดูกันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้มาดูกันมาดูกันคลื่นจะถึงหรือเปล่านะฮะมาดูกันนี่ทางเข้าชี้มาโฮโจเกงนะครับ <laughs> เจ๋งมากเข้ามาทางนี้นะฮะนี่คือห้องน้ำพิการและห้องน้ำสุนัขสุนัขต้องการห้องน้ำเหรอทางเข้าเป็นแบบนี้ครับทางเข้าแบบนี้ นะฮะ มันมีเรื่องราวแปลกๆนะครับ เรื่องราวแปลกๆคือกดเข้าไป นะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสำหรับคนพิการเนี่ยจะมีการอธิบาย กระจายเสียงออกมาให้อธิบายถึงว่าใช้ยังไงนะฮะแล้วก็ให้สำหรับคนอักษรเบลนะฮะจับดูว่าคนที่เป็นคนพิการจับดูนี่คือ อะไรนี่คือกดน้ำแบบไหนนี่คือประตูแบบไหนนี่คืออะไรนะฮะก็อธิบายถึงนะฮะการเกี่ยว ปลอกคอสุนัขอะไรต่างๆแล้วก็มีที่กดนะฮะ กดตรงนี้
こちらは補助犬トイレです。
ปึ๊บ นะก็สามารถ
扉は自動で閉まり
ล้างอุจจาระล้าง
ます。
ปัสสาวะของสุนัข
お退出の際は扉左端のボタンを押すとドアが開きます。
แล้ว นะฮะ การเปิดน้ำนี่ครับเปิดน้ำเอามือลอง
こちらのトイレでは排泄後のやペットシートなどを使用してお願いします。
น้ำนี่อุ่นเป็นอุณหภูมิของ น้ำปรับอุณหภูมินะฮะ แล้วสุนัขช่วยเหลือคน
補助犬トイレ内のレストをご案内
พิการเนี่ยจะยืนยอมยืนตรงนี้ยอมฉี่ตรงนี้
左側の壁と面積高さ30センチ、
หรือมันจะยอม
幅60センチの耐熱壁があります。
อึแถวนี้ได้ยังไงเพื่อนๆคิดดูดิจะมีการอึกันเหรอ
右側の壁の床面から
นะฮะ เขาใส่ใจขนาดนี้
高さ100センチに係員の使用の認証店が。
เพื่อนๆรู้ไหมว่า เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเพราะอะไรครับผมอยากจะบอกเรื่องนึงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง เพราะว่าผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่านะฮะคุณรู้ไหมว่าผมจะเรื่องนี้มันเอามาปรับใช้ในบ้านเรายังไง อยากจะบอกว่าไงครับ ที่สุขุมวิทเนี่ยถนนสุขุมวิททำไมรถติดเพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจการที่อยู่ต่างประเทศแล้วเห็นแบบนี้บ่อยๆเราจะรู้ว่าสุขุมวิททำไมรถติดเพราะอะไรครับ ผมบอกนะเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจป้ายมันเล็กเกินไปทำไมเพราะผมเห็น ป้ายเล็กเกินไปเมื่อป้ายเล็กคนเคยเห็นไหมเวลาเข้าไปอาจจะไม่ใช่สุขุมวิทอย่างเดียวป้ายเมื่อป้ายเล็กรถเวลาขับเนี่ยกลัวขับเลยเพื่อที่จะไม่ให้รถขับเลยทำยังไงครับก็ต้องขยับต้องคอยขับไปแล้วคอยสังเกตไปสังเกตไปสังเกตไปเอ้าเลยละใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้ายที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นป้ายที่เล็กอยู่ เมื่อเป็นป้ายที่เล็กอยู่คนไม่เคยเข้าใจคนไม่เคยออกนอกประเทศนะคนที่ออกแบบป้ายไม่เคยไปต่างประเทศก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อต่างประเทศเขาใช้ป้ายใหญ่ๆกันเนอะดูดิ เนี่ยอยู่จากตรงนี้เห็นไหมป้ายใหญ่ๆชัดเจนนะฮะป้ายใหญ่ๆชัดเจนอย่างเงี้ยนะฮะแต่ละป้ายเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยจะใหญ่ๆชัดเจนเลยเห็นไหมฮะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความแตกต่าง เมื่อความแตกต่างเห็นเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ รถไม่ติด เพื่อนๆ เราจะเข้าใจกันว่ารถเนี่ยนะติดก็เพราะว่ารถติดเพราะนู่นนี่นั่นแต่เราไม่รู้หนึ่งในนั้นคือป้ายนะฮะของซอย1ซอย3ซอย7ซอยแล้วก็แล้วแต่นะฮะมันเป็นป้ายที่เล็กคนขับรถกลัวขับเลยแล้วบางทีต้นไม้บังด้วยซ้ำไปนี่ก็คือเหตุผลของความละเอียดบางคนเคยถูกสอนมาเอ้ยอย่าไปละเอียดเลยเครียดอย่าละเอียดเลยมันไม่เป็นประโยชน์หรอกนะฮะแต่จะบอกว่าไอ้ความละเอียดเนี่ยแหละจะสร้างประเทศสร้างความแตกต่างสร้างสิ่งดีๆที่แตกต่างกันเพื่อนผมมาให้เพื่อนๆดูอีกอันนึงก็แล้วกัน อันนี้เพื่อนๆเดาดูเพื่อนๆลองเดาดูว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่คือตู้ล็อกเกอร์ธรรมดา นี่คือตู้ล็อกเกอร์ธรรมดานะฮะนี่คือตู้ล็อกเกอร์ธรรมดานะครับแต่รู้ไหมว่าเวลาถ้าเป็นตู้ล็อกเกอร์ธรรมดาเนี่ยคนเขาก็จะฝากของขี้เกียจฝากของเพราะอะไร400 เยน500 เยนมันแพงเขาก็เลยเอาของมาไว้ข้างบนถูกไหมฮะบางคนเอามาวางไว้แป๊บเดียวขี้เกียจฝากเป็นไงครับกลัววางของแล้วมันไหลเขาก็เลยทำเป็นแบบเฉียงเห็นไหมเมื่อมีการเฉียงเฉียงแบบนี้เกิดอะไรขึ้นของก็จะได้ไหลตกมาวางของข้างบนไม่ได้มีการใส่ใจถึงขนาดนี้เห็นไหมฮะ ของที่เฉียงก็จะทำให้อะไรเกิดอะไรขึ้นครับวางของข้างบนไม่ได้ถ้าวางมันก็จะไหลลงมาก็ทำให้ของไม่ลืมของกันนี่คือความใส่ใจที่แตกต่างนะฮะเพื่อนๆถึงบอกกับเพื่อนๆครับว่านะฮะเพจของเราเนี่ยเพจของฟูจินะฮะเป็นเพจที่จะนะฮะให้เพื่อนๆสร้างความแตกต่างในยุคนี้ถ้าเราสร้างความแตกต่างได้ สร้างความเจ๋งได้สร้างความสนุกได้ได้ประโยชน์และปรับใช้และสร้างเงินได้สิ่งที่อำนวยความสะดวกเพื่อนเราสิ่งที่ได้อำนวยความสะดวกกับโลกของเราสิ่งที่ได้อำนวยความสะดวกกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ของเรายิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งแตกต่างเท่าไหร่ ยิ่งมีคนตอบแทนเรายิ่งมีคนชมเชยเรายิ่งมีคนรักเราและในที่สุดเขาก็จะจ่ายเงินหรือยอมเอาเงินมาให้เรานะเงินเป็นสิ่งที่มีค่าแต่ยอมจ่ายให้ก็เพราะว่ามันมีค่ามากกว่าเงินที่เราจ่ายไปนะครับนั่นก็คือวันนี้ก็คือบทเรียนอย่างหนึ่งและข้างในของห้องน้ำต่างๆสำหรับห้องน้ำสุนัขที่ช่วยนะคนพิการเขาถ่ายยังไงเขาอึยังไง เดี๋ยวไปดูในรายการอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูในรายการจะสนุกกว่านะครับโอเคติดตามนะครับในเพจ FujiFujisaki นะครับเห็นโพสต์ก่อนเพราะเพื่อนจะได้เห็นไลฟ์ไปด้วยกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆนะฮะ <coughs> ผมจะมีคลิปพิเศษก็คือคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินถ้าใครอยากได้นะครับให้ add เข้ามาเป็นเพื่อนผมนะครับเป็น @fujifujisaki นะครับสะกดยังไงนะครับใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะครับเป็นคลิปที่ให้ฟรีเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินเพื่อนๆชอบสิ่งที่ชอบ แต่คุณมีสิ่งที่ชอบเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่าครับแต่เพื่อนๆ add เพื่อนเข้ามานะครับสะกดไง @fujifujisaki @fujifujisaki อ่านว่า FujiFujisaki ติดกันนะครับแล้ว add เข้ามา at sign นะครับเข้ามาใน LINE นะครับโอเคแล้วติดตามถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็สำหรับคนที่เป็นนักออกแบบหรือคนที่ขายของไม่เก่งนะครับติดตามเพจผมไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็จะนะฮะตกผลึกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคลิปเดียวอาจจะตกผลึกน้อยนะครับแต่บางคนดูคลิปเดียวก็ตกผลึกได้เหมือนกันแต่อีกหลายคนนะฮะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเขาบอกวันนี้มีคนเอาก่อนไปมีคนบอกว่าเฮ้ยดูคุณฟูจิเวลาทำธุรกิจเนี่ยนะฮะไม่ต้องใช้เงินก็เข้าใจแต่เวลาจะต้องใช้เงินจะเพิ่มความรู้ก็ต้องใช้เงินใช่ไหมผมจะบอกว่าการเพิ่มเงินเนี่ยนะฮะ จะเพิ่มความรู้หรือไม่ จะเพิ่มความรู้หรือไม่เนี่ยคุณดูคลิปของผมฟรีๆเลยนะฮะผมทำไปแล้วเกิน500ตอน ดูคลิปฟรีๆเกิน500เมื่อไหร่หรือดูเยอะๆเมื่อไหร่นั่นจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและจะทำให้เพื่อนๆมั่นใจและทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าอ๋อทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ไอเดียมาก่อนก็คือขุมทรัพย์ที่ยังไม่เคยมีใครไปขุดก่อนนะครับโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ